ซ้อนๆไปเลยค่ะสองรางวัล
ยินดีด้วยอีกครั้งกับรางวัลนี้นะครับ น้องNuNewนะครับ
ค่ะ
โอ้โห ต้องให้เขาจริงๆ
ครับ <laughs> ตื่นเต้นอีกแล้วครับ <laughs> ครับก็ดีใจมากๆอีกแล้วครับสำหรับรางวัลนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง แคส อีกครั้งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับ ก็อยากจะขอบคุณเฮียครับ ที่ <laughs> ทำให้ผม shine ได้จนถึงวันนี้นะครับ ถ้าไม่มีเฮียคอยแบบว่าคอยสอนผมคอยแนะนำผมตั้งแต่แรกนะครับ หรือว่าถ้าไม่มีพฤกษ์ลิขิตก็คงไม่มีผมตรงนี้นะครับ <laughs> แล้วก็ขอบคุณซนๆทุกคนอีกครั้งนะครับ ที่คอย support ผมตลอดเลย แล้วก็ support พวกเราทุกคนด้วยครับ ก็อยากให้อยู่กับเราไปนานๆนะ รักทุกคนเหมือนเดิมนะครับ
ขอบคุณครับผมน้องNuNew
ยินดีด้วยค่ะ อะไรนะ